วันทา โน้มศีรษะลง โน้มศีรษะลงให้หัวแม่มือจรดหว่างคิ้ว ปลายนิ้วชี้จรดไรผมหน้าผากเรา อภิวาทกราบลง หนึ่ง สอง สาม เงย อัญชลี วันทา อภิวาทกราบลง หนึ่ง สอง สาม เงย อัญชลี วันทา อภิวาทกราบลง หนึ่ง สอง สาม อัญชลี วันทา อภิวาทกราบลง กราบลงนะ กราบลงอยู่ก่อน จะดูที่ว่า พระเดินดูหน่อยที่ว่ามือใครถูกไหม หนึ่ง สอง สาม เงย อัญชลี วันทา อัญชลี อ่ะ นั่ง
ข้อ 1 ปาณาติปาตา เวระมะณี สิกขาปะทัง สมาทิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานรักษา ซึ่งสิกขาบทที่ 1 ว่าด้วยเรื่องเว้นจากการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ข้อ 2 อทินนาทานา เวระมะณี สิกขาปะทัง สมาทิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานรักษา ซึ่งสิกขาบทที่ 2
ท่องแบบไม่ต้องดู คนที่สอง
อ๋อ
ข้อ 3 กาเมสุมิจฉาจารา เวระมะณี สิกขาปะทัง สมาทิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานรักษา ซึ่งสิกขาบทที่ 3 ว่าด้วยเรื่องเว้นจากการประพฤติผิดในกาม ข้อ 4 มุสาวาทา เวระมะณี สิกขาปะทัง สมาทิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานรักษา ซึ่งสิกขาบทที่ 4 ว่าด้วยเรื่องเว้นจากการพูดเท็จ พูดส่อเสียด พูดคำหยาบ พูดเพ้อเจ้อ ข้อ 5 สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวระมะณี สิกขาปะทัง สมาทิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานรักษา ซึ่งสิกขาบทที่ 5 ว่าด้วยเรื่องเว้นจากการดื่มสุราเมรัย และสิ่งเสพติดให้โทษทุกชนิด
เบญจธรรม
เบญจธรรมห้าประการ ข้อ 1 เราต้องมีความเมตตากรุณาต่อเพื่อนมนุษย์และสัตว์ทั้งหลาย เพื่อสนับสนุนศีลข้อที่ 1 ให้บริสุทธิ์ ข้อ 2 เราต้องมีคว อดทนอดกลั้นขยันหมั่นเพียรในการประกอบสัมมาอาชีพไม่ทุจริตคอร์รัปชันเพื่อสนับสนุนศีลข้อที่สองให้บริสุทธิ์ ข้อสามเราต้องมีความสำรวมในการรักเดียวใจเดียวเพื่อสนับสนุนศีลข้อที่สามให้บริสุทธิ์ ข้อสี่เราต้องมีความซื่อสัตย์รักษาสัจจะและหน้าที่เพื่อสนับสนุนศีลข้อที่สี่ให้บริสุทธิ์ ข้อห้าเราต้องมีสติรอบคอบเห็นโทษและประโยชน์ในขณะทำพูดคิดเพื่อสนับสนุนศีลข้อที่ห้าให้บริสุทธิ์
มีคำบริกรรมภาวนาด้วยกำกับไว้เลย หายใจเข้าพุทหายใจออกโธพุทโธพุทโธ พร้อมกับลมหายใจเข้าออก เพิ่มพลัง ชาร์จพลังให้ตัวเองพลังงานทางจิตใจ จิตใจเราเนี่ย ให้คนอื่น มาชาร์จให้ไม่ได้เราต้องชาร์จให้ของเราเอง ต้องปรุงแต่งต้องลงมือปฏิบัติ เราจะได้พลังงานที่ มากมาย พลังงาน พลังจิตกำลังใจของเราจะมีครอบคูณขึ้น ไม่จับจดไม่หัวเวียง ชานามหันตา ปิมยาหตา มหัตเถนะ มหินุญญัง ปะมุจจตุ สัพพะโทสังภวันตุเมภวันตุเต พุทธังอนันตัง ธัมมังอนันตะ หลาย ที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตาย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวลาโหนตุ
จงเป็นสุข
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปัชชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนีฆาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย
อย่าได้มีความทุกข์ใจทุกข์ใจเลย
สุขีอัตตานัง ปริหรันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตน ให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด สาธุ คุกเข่าขึ้น กราบ หนึ่ง
สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ
กราบ หนึ่ง
สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ
กราบ หนึ่ง